ถามกันมาเยอะมากๆนะคะว่า Redbubble เนี่ยสามารถรับเงินผ่านช่องทางของ Payoneer ได้หรือเปล่านะคะ วันนี้ก็มาตอบทุกคนแล้วนะคะ ว่าคำตอบนั้นก็คือ ใช่ค่ะคำตอบนั้นก็คือได้ค่ะ แล้ววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการ setting นะคะ Payment นะคะ รับเงินผ่านตัว Payoneer นะคะ บนแพลตฟอร์มของ Redbubble ค่ะ ไปดูวิธีการทำ Step by step กันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ตรง setting ตัว payment ตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีให้เลือกนะคะว่าจะ เลือกใช้นะคะเป็น สกุลเงินนะคะ หรือว่า ตามประเทศของเราเนาะอย่างเช่นอย่างพิมพ์อยู่ยุโรปนะคะ ก็ยุโรปก็มีแค่ในส่วนของ PayPal นะคะ ส่วนUnited States นะคะ ก็จะมีในส่วนของแบงก์ด้วยนะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะก็สามารถใส่ในส่วนของ แบงค์ได้นะคะ เราจะมา setting payment ตัวนี้นะคะ แบบที่เป็นแบบ Payoneer นั่นเองนะพิมพ์ก็จะต้องเลือกตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าจะ setting เป็น Payoneer เดี๋ยวพิมพ์จะเลือกตรงนี้นะคะ เป็น United States นะ เพราะมันจะมี choice ให้เราได้ setting 2 อันนั่นก็คือ PayPal นะคะ และก็เป็นแบบ Direct Bank นะคะ Deposit นะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะเลือก setting ตัวนี้นะคะ เป็น Payoneer นะคะ หน้า Payoneer นะ แล้วก็เลือกนะคะ หน้า Home นะคะ เลือกมาตัว Get Paid ตัวนี้นะคะ แล้วก็เลือกตัว Account ตัวนี้นะคะ ตัวที่ 2 นะ เสร็จทีนี้พิมพ์จะเลือกนะคะ เลือกเป็น USA นะ แล้วก็คลิกเข้ามาเลย พอคลิกเข้ามาเนี่ย มันจะมีพวก Account Detail ต่างๆนะคะ ที่เราจะต้องนำมานะคะกรอกข้อมูลใส่ไปใน Setting Payment ตัวนี้นะคะ เราก็เลือกนะคะ มันมีให้เลือกหลายอันเลยนะ ถ้าปกติแล้วพิมพ์ก็จะเลือกเป็นยุโรปนะคะ ก็คือเป็นยูโร แล้วก็ Setting เป็น PayPal นะคะ เพราะว่าพิมพ์อยู่ในโซนยุโรปนะ แต่วันนี้เดี๋ยวจะลองมาทำให้ดูในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราใช้ Payoneer ในการ Setting นะคะ ในตัว Redbubble นะคะ ก็เลือกมาเลยด้านล่างสุดนะคะ ก็คือ US นะคะ USD นะคะ ก็คือ US ดอลลาร์นั่นเองนะ พอเลื่อนเข้ามาตรงนี้เนี่ย มันจะมีให้เลือกมากกว่าตัว PayPal นะคะ เราจะเลือกตัว option ที่ 2 นะคะ ก็คือ Direct Bank นะคะ Deposit นะคะ อันนี้นะ แล้วก็ในตัวของ Detail ตรงนี้นะ เราก็จะไปเอาข้อมูลจากตัวแบงก์ของเรามาใส่นะคะ ก็คือเป็นเองเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาเลือกนะคะ อาจจะอ่านจากตรงนี้ก็ได้นะ สิ่งที่เราจะต้องนำมาใส่นะคะ เราก็ไปดูว่าตัวนี้อยู่ตรงไหน นี่ไง เจอแล้วนะคะ ก็กด copy ตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็มา paste วางนะคะ คุณ paste วางได้เลยนะคะแล้วก็กลับมาใหม่นะ เราจะต้องเลือกตัวต่อไปก็คือ bank account number นะ นี่ไง account number ก็กด copy มาตรงนี้ เสร็จก็มา paste วางเราก็จะมาใส่ตรงชื่อนะคะ อยู่ตรงไหนเอ่ยนะคะ ก็คืออยู่ด้านล่างนี้เองนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ พิมพ์ก็ กดเลือกเลยนะ ก็ copy ได้เลยนะคะ ชื่อตัวเองเนาะ แล้วก็มา Ctrl V paste วางตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยแบงค์เนี่ยจะเป็นแบบ checking account นะคะ ดูจากตรงนี้นะคะ ก็จะบอกว่าแบงค์เนี่ยเป็นแบบแบงค์แบบเช็คนะคะ เป็นเช็คเนาะ นี่นะคะ type of bank นะ มันไม่ได้เป็น saving account นะคะ เป็นแบบเป็น checking นะคะ ก็จะต้องเลือกเป็น checking นะคะ นี่เนาะ ถ้าเป็นแบงค์ทั่วไปก็จะเป็น saving ใช่ไหม แต่อันเนี้ยเป็นแบงค์แบบ checking นะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ พอใส่ detail ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ agree ไปเลยนะคะหลังจากที่เราใส่ชื่อนะคะ ที่อยู่ของเรานะคะ ข้อมูลติดต่อของเรานะคะ ส่วนตัวของเราใช่ไหม แล้วก็ในตัวของ setting payment นะคะ เราเลือกใช้นะคะ เป็น Payoneer นะคะ แล้วก็ใส่ detail ของ bank account ของเราของ Payoneer เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็กด save แล้วก็ continue ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมา refresh หน้านี้นะคะ ก็คือหน้า setting payment ของเรานะคะเราจะกลับมาหน้า dashboard ตัวนี้นะคะ ก็เห็นไหมคะว่าเราเนี่ยได้ setting นะคะ ในส่วนของ adding name นะคะ แล้วก็ address แล้วก็ payment detail เรียบร้อยแล้วนะคะ เท่านี้เราก็สามารถที่จะรับเงินเมื่อมีเงินเข้ามาหรือว่าได้ค่าคอมมิชชั่นจาก Redbubble นั่นเองนะคะ ก็สามารถที่จะรับเงินผ่านตัวPayoneer ได้แล้วนะคะ แบบนี้ง่ายๆนะคะ